คงจำได้ว่าวันนี้จดหมายเสี่ยแป้งเนี่ยเขาถึงมือทางด้านของกระทรวงยุติธรรมแล้วเปิดเนื้อหาจดหมายขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวกำลังจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในเนื้อหาจดหมายเนี่ยที่แป้งเนี่ยเขาเขียนขึ้นมาคือเจ็ดข้อด้วยกันที่เขาเรียกร้องมันจะเกี่ยวกับทางด้านศาลเกี่ยวกับเรื่องราชทัณฑ์ถูกไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องอัยการและเกี่ยวกับเรื่องตำรวจเปิดภาพจดหมายขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเนื้อหาจดหมายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราไล่เรียงกันเพราะวันนี้เราเองเนี่ยไปเจอกับทนายของทางด้านเสี่ยแป้งปรากฏว่าทนายเสี่ยแป้งเองเนี่ยก็คือทางด้านร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์วันนี้ออกมาเปิดใจกับเราเนี่ยนะฮะเราก็ถามบอกพี่จดหมายที่เสี่ยแป้งเขาเขียนขึ้นทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าใช่ลายมือแป้งจริงหรือเปล่าเพราะแต่ละข้อผมคงไม่ต้องทวนแล้วนะฮะคือตั้งแต่ตั้งต้นเนื้อหาในจดหมายเลยเนี่ยแป้งเขาจะเขียนบอกว่าข้าพเจ้าคือนายชวลิตทองด้วงเป็นนักโทษที่หลบหนี
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกไล่เรียงกันออกมาเนี่ยแต่ละข้อพูดถึงศาลราชทัณฑ์ตำรวจและอัยการวันนี้ทางทนายชัชวาลก็เลยบอกกับเราบอกว่าเอาจริงตอนแรกเนี่ยผมยังไม่ได้อ่านเนื้อหาจดหมายเลยนะ
ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าแป้งเนี่ยเขาส่งตรงไปยังกระทรวงยุติธรรมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือทางด้านของคุณ
ร้อยตรีธนกฤต
ธนกฤษเลย
ค่ะ
เราก็เลยถามบอกว่าเอาจริงสิ่งที่แป้งเขาเขียนออกมาวันนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าที่มาเนี่ยเขาส่งมายังไง
อืม
เพราะเข้าใจว่าจดหมายฉบับนี้แป้งเนี่ยแหละเป็นคนส่งมาแต่อาจจะส่งต่อมายังญาติญาติของเสี่ยแป้งทางภาคใต้แล้วญาติก็เลยส่งต่อเข้ามาที่กทม
อืม
ขณะเดียวกันทางทนายก็ยืนยันบอกว่าเอาจริงๆการที่ส่งจดหมายแป้งไปยังกระทรวงยุติธรรม เขาเชื่อว่าไม่มีความผิด
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะคนอาจจะมองว่าเอ๊ะคนไปเอาจดหมายแป้งมาเนี่ย
ค่ะ
ช่วยแป้งหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ถูกไหมฮะเพราะถ้าช่วยแป้งคือต้องพาหลบหนีแต่อันเนี้ยเขาได้จดหมายแล้วเขารู้ว่าแป้งเดือดร้อนก็เลยเอาจดหมายมาส่งต่อเหมือนกับพี่นักข่าวพี่สวัยซึ่งแป้งส่งคลิปมาหาอันนั้นก็ไม่ผิดเพราะแป้งเขาขอความเป็นธรรมขณะเดียวกันทางทนายเองก็ยืนยันคือตอนนี้ทุกคนพุ่งเป้าไปหาทนายคิดว่าทนายต้องรู้ว่าแป้งอยู่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทนายบอกเฮ้ยผมไม่รู้จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้พาแป้งหนีด้วยลองฟังเสียงของพี่ทนายชี้แจงเรื่องนี้ฮะ
แรกผมว่าคิดว่าเขาจะส่งมาให้ผมที่นี่ก็ไม่แปลกถ้าเขาจะส่งมาที่นี่ก็ได้แต่ว่าวันนั้นนะผมเดินทางแบบฉุกละหุกเมื่อวันอาทิตย์นะผมไปตอนกลางคืนพอดีก็ยังไม่มีเอกสารมายังไม่มีเอกสารมาหรือวันพอวันจันทร์ปุ๊บก็ตอนเช้าก็ยังไม่มีเอกสารมาผมก็แล้วแต่ก็คุณใช้วิธีไหนก็ได้ในการส่งในการส่งเอกสารให้ผมใช้วิธีทางไหนก็ได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเอกสารมันก็ไม่ผมดูแล้วมันมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันก็ไม่เยอะเท่าที่ผมจับดูนะมันก็ไม่เยอะไม่อาจจะเป็นแผ่นสองแผ่นด้วยซ้ำไป อาจจะไม่เยอะขนาดนั้นอาจจะเป็นแค่แผ่นสอง
คุณผู้ชมครับกลับมาฮะพอวันนี้เราได้จดหมายคุณผู้ชมฮะคำถามก็คือถ้าจำได้ใช่ไหมฮะมีอัยการท่านหนึ่งที่เหมือนกับลูกน้องแป้งเนี่ยเข้าจดหมายไปข่มขู่ก่อนหน้านี้แล้วบังเอิญว่าผิดห้องอัยการก็เลยเอาจดหมายเนี่ยออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าผมไม่ใช่อัยการบอยหลายคนก็เอะใจบอกเอ๊ะแล้วจดหมายวันนี้ที่แป้งเขียนด้วยลายมือเนี่ยกับจดหมายที่ขู่อัยการเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้ามันเป็นแป้งเขียนจริงๆลายมือมันน่าจะเหมือนกันขอเอามาเทียบให้ดูหน่อยเอาจดหมายของแป้งวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะแล้วก็เขียนเนี่ยกับจดหมายของอัยการ
อืม
ตัวอักษรการปนมันก็คล้ายๆกันไหมเม
คือเมย์ว่าไม่ค่อยคล้ายนะเพราะว่า ทางขวาเนี่ยเหมือนเขียนตัวจะเอียงไปทางซ้ายอะค่ะแต่ว่าทางด้านของฝั่งซ้ายที่ข่มขู่อัยการเนี่ยตัววงกลมที่หัวเนี่ยมันื
อ ม
มันค่อนข้างใหญ่นะ
เดี๋ยวขออนุญาตลองเอาโลโก้รูปแป้งลงหน่อยซิทางขวามือ นะฮะ นี่ฮะ
อืม
คุณผู้ชมจะเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะเหมือนไหม มันต้องเอาประโยคแต่ละประโยคแต่ประเด็นก็คือประโยคที่ขู่อัยการไม่ได้ลงชื่อว่าชวริตใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออมีแต่วาดรูปปืน ลองเอาจดหมายตัวนั้นขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฮะจดหมายตัวจริงที่ขู่อัยการเพราะตอนนั้นเนี่ยจ่าหน้าซองแล้วก็วาดรูปปืนแต่บังเอิญว่าตัวอักษรมันนี้เขาต้องเอามาเทียบตัวต่อตัวถูกไหม
ค่ะ ใช่ว่าใช่หรือเปล่าเหมือนไหม
อืม นี่ฮะ
อืม
โดยเบื้องต้นเองเนี่ยวันนั้นที่อัยการท่านเอามาเนี่ยเห็นไหมฮะ ลายมือจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ไม่รู้แต่วันนี้คุณธนกฤษใช่ไหมบอกว่ารับเรื่องแล้วและเดี๋ยวจะนำเรียนรัฐมนตรียุติธรรมให้แต่เรื่องของศาลเนี่ยก้าวล่วงไม่ได้นี่ฮะ
ค่ะ